ขอต้อนรับนะครับท่านคณะกรรมการ ที่ให้เกียรติกับทางโรงเรียนคุ้มคำวิทยา เป็นอย่างสูงนะครับ วันนี้ทางโรงเรียนคุ้มคำวิทยาและยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มีโอกาสต้อนรับ ท่านคณะกรรมการนะครับซึ่งเป็นศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่งนะครับ ท่านแรกนะครับท่านกรรณิกาขุขันถิ่นนะครับ ท่านชำนาญการพิเศษนะครับศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษนะครับท่านคณะกรรมการนะครับในการนิเทศติดตาม การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุด โรงเรียนนะครับตามโครงการส่งเสริมการอ่าน ตามรอยพระราชจริยวัตรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในครั้งนี้นะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องสมุดนะครับ ของเรานะครับเป็นห้องสมุดที่ เป็นห้องสมุด ไอ ซี ที นะครับที่ให้ลูกๆนักเรียนของเรา ได้มีโอกาสมาศึกษาเรียนรู้นะครับในโลกกว้างนะครับทั้งหนังสือและระบบ ไอ ซี ที ออนไลน์ต่างๆนะครับ
ท่านศึกษานิเทศกันนิกาคูขันถิ่น นะครับศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง ประธานกรรมการติดตามประเมินผล นะครับท่านศึกษานิเทศพัศินีภักดีสมัยวงศ์นะครับศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษแล้วก็ท่าน ศึกษานิเทศธิดารัตน์เขียวอ่อนนะครับคณะกรรมการประเมิน นะครับเรียนคุณครูทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีลูกๆนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้โรงเรียนขุมคำวิทยาถือว่า ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากคณะกรรมการติดตามนิเทศ ห้องสมุดนะครับก็ถือว่า ผมมาอยู่ที่โรงเรียนขุมคำวิทยาสองปีแล้วนะครับ ทุกครั้งก็อยากจะให้ทีมงานจากเขตได้มา เยี่ยมเยือนนะครับวันนี้ถือว่าเป็นความสุขอีกครั้งหนึ่ง ดูแล้วสามคณะกรรมการทั้งสามท่าน น่าจะตั้งแต่ผมมาอยู่ยังน่าจะยังไม่เคยมาเนาะ นะครับ เกือบเกือบสองปีแล้วนะครับก็ขออนุญาตเรียนเรียนเบื้องต้นว่านะครับ โรงเรียนขุมคำวิทยา ปีนี้มีนักเรียน ลดลงนิดหนึ่งนะครับจากหนึ่งร้อยสี่สิบเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบสองคนนะครับในส่วนของห้องสมุดตรงนี้นะครับเป็นห้องสมุดที่ ไม่ใช่ห้องสมุดที่ได้รับเงินงบประมาณจากทางราชการนะครับเป็นห้องสมุดที่เกิดจากชุมชน สมัยท่านผู้อำนวยการประเสริฐอุปสารนะครับท่านได้สร้างไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อย สี่สิบหก นะครับ แล้วก็ได้ใช้มาเรื่อยๆนะครับ เป็นห้องสมุด อนุสรณ์นะครับ เมื่อ ผมย้ายมาอยู่นะครับ ก็เลยมัน เก่าชำรุดนะครับ ปีที่แล้วก็เลยได้ทำผ้าป่าสามัคคีนะครับ เพื่อที่จะนำงบประมาณมาปรับปรุงนะครับ ก็ได้ใช้เวลาในการปรับปรุง ห้าหก เดือนนะครับ โดยใช้เงิน ของรายได้สถานศึกษานะครับ ก็เลยเกิดเป็นห้องสมุดตัวนี้ขึ้นมานะครับ เป้าประสงค์ที่สูงสุดของการทำห้องสมุดก็คืออยากจะให้นักเรียนได้ อ่านได้เรียนรู้ในโลกกว้างอีกรูปแบบหนึ่งนอกจากในห้องเรียนที่มีคุณครูประจำชั้นเรียน และก็มีคุณครูประจำวิชาได้ประสิทธิ์ประสาทวิชานะครับ ตรงนี้ก็ถือว่า เป็นสิ่งหนึ่งที่ตั้งตั้งใจทำ และก็ต้องขอบคุณคุณครูโรงเรียนขุมคำวิทยานะครับ ที่มีความสมัครสมานสามัคคีร่วมมือร่วมใจในการพัฒนาห้องสมุดสละเวลาหลังเลิกงานนะครับ มาช่วยดูแลนะครับ แล้วก็คุณครูที่สอนวิชาโดยตรงก็สละเวลามาดูห้องสมุดให้ตามเวรตามกำหนดนะครับ วันนี้ก็ขอ ต้อนรับ คณะกรรมการทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ มาติดตามนิเทศนะครับ จะสิ่งหนึ่งที่อยากจะขอความอนุเคราะห์จากท่านก็คือขอให้ท่านได้ ให้คำชี้แนะ และก็ ให้ขวัญกำลังใจ คุณครูที่ร่วมทำงาน ให้ขวัญกำลังใจชุมชนที่สร้างห้องสมุดหลังนี้ขึ้นนะครับ คะแนนอันใดที่เห็นว่ามันน่าจะเต็มก็ให้เต็มไว้ แล้วก็ให้คำแนะนำไว้เผื่อที่จะได้สร้างสรรค์ในโอกาสต่อไปนะครับ ก็กราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
Good morning, everyone. My name is ปิ่นมณีสมัญญาค่ะ My name is รัชชานนท์เบ้าทองครับ สวัสดีค่ะ คณะกรรมการและคุณครูทุกท่าน วันนี้พวกเราคือ Little Presenters นักพิธีกรน้อยค่ะ วันนี้พวกเรามาชวนทุกท่านไป Library Tour กันค่ะ พร้อมหรือยังคะ Are you ready? ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญวิดีโอกิจกรรมดีๆกันค่ะ Let's go to our library.
ในวิดีโอนี้ you will see fun activities, smart students and our happy library. เปิดใจ
เปิดใจเปิดหู
เปิดหู เปิด
เปิดดูให้ดี ห้องสมุดที่นี่ น่ารัก น่าเรียน
Let's watch together.
ขอเชิญชมได้เลยค่ะ
ขอเชิญได้เลยครับ
สามสามสองเจ็ดศูนย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ
และนี่ก็คือห้องสมุดโรงเรียนขุมคำวิทยาค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ ที่มาของห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติ
Thank you and welcome to our library.
ครับผ่านไปนะครับสำหรับพิธีกรน้อยของเรานะครับ และก็และลำดับถัดไปนะครับ จะ ได้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านคณะกรรมการนะครับ ได้ ให้คำแนะนำนะครับและพบปะกับคณะ ครูและลูกๆนักเรียนครับขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียน นะคะท่านรองท่านหัวหน้า หัวหน้าฝ่ายนะคะคุณครู ทุกท่านนะคะ คณะกรรมการมาในวันนี้นะคะต้องขออภัยที่ติดภารกิจสองท่านก็คือเราเป็นโรงเรียนขนาดที่เด็กเยอะนะคะก็เหมาะสมแล้วที่ใช้ห้องสมุดแบบนี้นะคะทีนี้ในการมาประเมินวันนี้เราก็ได้ส่งเกณฑ์นะคะเรียนท่านผอ.แล้วล่ะเราประเมินตามตามเกณฑ์แล้วก็แข่งกับตัวเองนะคะซึ่งก็พอเห็นแล้วก็ ชื่นใจนะคะเห็นเด็กเห็นคุณครูเห็นท่านผอ.มาขุมคำวิทยาทีไรก็คือเป็นระบบนะคะเป็นระบบเรียบร้อยนะคะราบรื่นเสมอนะคะมาครั้งนี้ก็เหมือนกันนะคะทีนี้
มีกิจกรรมอะไรเนาะพี่ตู่วันนี้พอดีมองมาแล้วเห็นเป็นห้องสมุดนะคะก็เลยอ๋อสงสัยนักเรียนมายืนต้อนรับนะคะก็เลยรีบรีบเดินมานะคะก็ต้องขอขอบคุณนักเด็กๆทุกคนด้วยนะคะที่ร้อนแล้วก็มายืนต้อนรับนะคะขอบคุณมากค่ะสำหรับห้องสมุดโรงเรียนขุมคำนะคะอันนี้ต้องบอกว่าพอมองเข้ามาปั๊บก็คือรู้สึกประทับใจนะคะต้องบอกว่าสมัยปัจจุบันเนี้ยเราจะชอบบอกว่าเทคโนโลยีสามารถค้นหาความรู้ได้ตลอดเวลาทุกที่ทุกเวลาถามว่าห้องสมุดจำเป็นไหมห้องสมุดจำเป็นอยู่นะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นห้องสมุดของมหาลัยใหญ่ๆหรือว่าโรงเรียนขนาดใหญ่ก็จะไม่มีการที่มีห้องสมุดแล้วเดินมาที่ห้องสมุดเพื่อมาอ่านหนังสือนั่นเท่ากับว่าเราสามารถแบ่งหรือจัดสรรเวลาได้ถ้าเราบอกว่าเราอ่านที่ไหนก็ได้ถ้าเราเด็กอย่างเด็กนักเรียนเราเนี่ยเราไม่มีห้องสมุดเลยแล้วเด็กอ่านที่ไหนก็ได้ใต้ต้นไม้ก็ได้ห้องเรียนก็ได้แน่นอนว่าเขาจะมีเสียงรบกวนหรือจะมีเสียงวอกแวกหรือบางทีจะจิตใจก็คือจะไปอยู่ในเกมละถ้าอ่านจากมือถือแต่ว่าถ้าเกิดเข้ามาห้อง สมุดเหมือนมันแบ่งสัดส่วนจัดสรรเวลาให้เราได้ได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ที่ประทับใจก็คือห้องห้องสมุดเรานะคะ อย่างน้อยก็คือมีมุมสมเด็จพระเทพนะคะ แล้วก็มีสารานุกรมด้วย สารานุกรมของโรงเรียนเราอาจจะมีไม่ครบทุกเล่ม แต่ว่าเขาจะเอาลงในเว็บไซต์สารานุกรมนะคะ เป็นหนังสือเป็นเล่มก็คือให้เราสามารถเข้าไปศึกษาหาความรู้ได้ เพราะฉะนั้นถามว่าห้องสมุดจำเป็นไหมก็ยังจำเป็น เพราะในบางครั้งเด็กนักเรียนเราอาจจะไม่มีโทรศัพท์หรืออินเทอร์เน็ตใช้ คุณครูก็สามารถให้นักเรียนเข้ามา search หาข้อมูล หรือคุณครูจะเป็นผู้ search หาข้อมูลแล้วขึ้นจอใหญ่ แล้วให้นักเรียนนั่งดูไปพร้อมๆกันแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนการจัดกิจกรรมส่งเสริมห้องสมุดในโรงเรียนไม่ว่าจะเป็น
ต้องอาศัยนะคะแหล่งเรียนรู้ที่ใกล้ตัวที่สุดก็คือห้องสมุดนะคะสนดูตามเกณฑ์ mark mark ไว้หมดเลยนะสิ่งที่ดีๆอยู่ในเกณฑ์ตรงนี้อยากให้คุณครูท่านผู้บริหารโฟกัสไปที่ระดับสิบ นะคะ วิธีการผลิตนะคะวิธีการสรุปความวิธีการต่อยอดอาจจะเป็น mind map วันนี้เป็น mind map พรุ่งนี้เป็นกระดาน สามส่วนวันต่อไปเป็นแนวญี่ปุ่นวันต่อไปเป็นแนวเกาหลีอะไรเอาแบบ เหมือนแบบทันสมัยของแต่ละประเทศ
รัชชานนท์ เบ้าทองครับ ฉันตัวโตที่สุดในหมู่เพื่อนๆ ใครๆก็บอกว่าฉันแข็งแรงที่สุด อีกสามวันจะมีงานเทศกาลดนตรี ฉันอยากเป็นนักดนตรี จะเล่นอะไรดีนะ ในเมื่อฉันน่าจะเล่นได้ทุกอย่าง ฉันเล่นได้ ลันลันลา ลันล้าลันลา มามะ
มา มาดีดเป็นเพลง แต๊งแตงแตง แต่งแต๊งแตงแตง เอ้า แต๊งแตงแตง แต่งแต๊งแตงแตง ฉันเล่นได้ ลันลันลา ลันล้า ลันลา มามะมา มาสีเป็นเพลง อีอีอี อี อีอีอี เอ้า อีอีอี อี อีอีอี ฉันเล่นได้ ลันลันลา ลันล้า ลันลา มามะมา มาเป่าเป็นเพลง ปูปูปู ปู ปูปูปู เอ้า ปูปูปู ปู ปูปูปู ฉันเล่นอะไรไม่ได้เลย เข้น้อย อย่าร้องไห้เลยนะ นี่ของขวัญจากพวกเรา กลอง ขอบคุณนะเพื่อนๆ ต๊องแต๊ก ต๊องแต๊ก ตึงตึงตึง ตึง ตึงตึงตึง ลันลันลา ลันล้า ลันลา มามะมา มาตีเป็นเพลง ตึงตึงตึง ตึง ตึงตึงตึง เอ้า ตึงตึงตึง ตึง ตึงตึงตึง ถึงเวลาแสดงฝีมือกันแล้ว ลันลันลา ลันล้า ลันลา มามะมา มาเล่นเป็นเพลง แตงแตงแตง แต่งแตงแตงแตง อีอีอี อี อีอีอี ปูปูปู ปู ปูปูปู ตึงตึงตึง ตึง ตึงตึงตึง ดนตรีสร้างความสนุกสนานเพลิดเพลิน ก่อให้เกิดแรงบันดาลใจและความฝัน อีกทั้งยังสร้างกำลังใจและมิตรภาพอีกด้วย มาสนุกสนานไปกับดนตรีเพลงร้องของตัวเองกันเถอะ คราวนี้จะเป็นเครื่องดนตรีอะไรนะ
จบหรือยังคะ ถามได้ไหมคะ คุณครูถามได้ไหมคะ อ่าเรื่องที่หนูอ่านมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
จระเข้เป่า จระ เล่มเดียว
โอ้เก่งมากเลย ใครแต่งเรื่องนี้คะ อ่าดูได้ ใครเป็นคนแต่ง
ประภัสรา โสภณ อรุณโชติ
เออหนูชอบเรื่องนี้ไหมคะ
ชอบครับ
ชอบ ทีนี้น้องนะคะ น้องน้องทั้งสองน้องป ห้าเป็นน้องที่ที่มีนิสัยรักการอ่านและการค้นคว้าอยู่ในข้อประเมินข้อสิบ สิบสาม สิบสี่นะคะ ก็เลยให้น้องได้ ได้ไปหาหนังสือแล้วก็ได้ ได้อ่านแล้วก็ได้สรุปได้เล่าให้ฟัง ซึ่งน้องก็เก่งมากนะคะ แป๊บหนึ่งน้องจะอ่านถึงสามเล่ม คิดว่าน้องจะเอาเล่มเดิม แต่น้องก็ไปเอาเล่มใหม่ หนูเก่งมากลูก ปรบมือให้น้องหน่อยค่ะ เพื่อนปรบมือให้แล้วทำไงคะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ อ่าได้
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอดิเทพ เป็นธรรมครับ มาจากชั้นม สาม ครับ ชื่อเล่นชื่อโต้ครับ นี้จะมาอ่าน เอ้ยมาสรุปนั่นแหละครับ นิยายครับ เรื่องต้นแสนส้มแสนรักครับ คือ เมอร์โลครับ มาเมอร์โลเป็นเด็กคนหนึ่งครับที่น่าสงสาร เป็นเด็กยากจน เขาไม่มีเพื่อนเล่นด้วยในหมู่บ้าน แต่เขาไปเจออีกคนหนึ่งครับ ชื่อว่าโรเซ่ เขาเล่นด้วยครับ เล่นด้วยกันครับ เขาเล่นด้วยกัน แล้ว โรเซ่โกหกเพื่อน แล้วเพื่อนก็ไม่เล่นด้วยครับ วันหนึ่ง แล้วโรเซ่โดนรถชนครับ แล้วเพื่อนก็เสียใจครับ ว่าเขาไม่น่าทำอย่างนี้เลย
เรียน เรียนท่านคณะกรรมการแล้วก็คณะครูทุกท่านนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาเพิ่มเติมกิจกรรมที่เราได้ทำในโรงเรียนนะคะ เกี่ยวกับกิจกรรมห้องสมุดนะคะ ก็จะมีเริ่มแรกนะคะ ช่วงเช้าของเรานะคะ ก็จะมีกิจกรรมภาษาไทยวันละคำแล้วก็ภาษาอังกฤษวันละคำนะคะ ฝึกให้เขากล้าแสดงออกค่ะ แล้วก็ฝึกให้เขา พูดการอ่านการ พูดให้ชัดภาษาไทยที่ถูกต้องแล้วก็การสะกดภาษาอังกฤษค่ะ ก็กิจกรรมต่อไปนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมบรรณารักษ์นะคะ ก็จะให้นักเรียนฝึกการ ดูแลหนังสือการเข้าชั้นหนังสือนะคะว่าเป็นยังไงก็ตอนนี้กำลังฝึกน้องๆนักเรียนให้ เป็นบรรณารักษ์น้อยนะคะ ว่าหนังสือเล่มนี้อยู่หมวดไหน กิจกรรมห้องสมุดต้องดูแลยังไงค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมนะคะก็จะเป็น การอ่านสื่อสารตอนเช้าอย่างเช่นข่าวสารต่างๆนะคะ ให้เขาออกมาเล่าเรื่องราวข่าวสารแต่ละวันอย่างเช่น อะไรนะคะโควิดข่าวโควิดข่าว สุขภาพอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะคะให้เขาฝึกกล้าแสดงออกนะคะ
อาจจะเป็นสาระน่ารู้ในช่วงนั้นค่ะ แล้วก็นอกจากที่เล่าไปนะคะที่เป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษวรรณคำหรือว่ากิจกรรมที่เกี่ยวกับการอ่านให้เด็กๆได้แลกเปลี่ยนเรื่องราวกันนะคะ ก็ช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงการจัดกิจกรรมวันสุนทรภู่แล้วก็วันภาษาไทยค่ะ ซึ่งห้องสมุดเนี่ยก็จะบูรณาการเกี่ยวกับการอ่านเนี่ยเข้าไปในกิจกรรมเหล่านี้ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้ว มันจะเป็นกิจกรรมตลอดทั้งสัปดาห์นะคะ ท่านสนก็คือมีให้เด็กๆทั้งแบบอ่านเนื้อหาจากวรรณคดีค่ะมาตอบคำถาม ซึ่งคุณครูเนี่ยก็จัดกิจกรรมตอบคำถามแฟนพันธุ์แท้สุนทรภู่ค่ะ อันนี้มันก็จะ หนูก็จะให้เด็กๆ คือเขาได้เรียนในห้องเรียนแล้ว แต่ว่าให้เด็กๆได้อ่านข้อมูลเกี่ยวกับสุนทรภู่เพิ่มเติมด้วยนะคะ ว่าเกิดวันไหนมีผลงานอะไรบ้างเงี้ยค่ะ ให้เด็กๆได้ลองอ่าน แล้วก็เขาก็หาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนั้นมาตอบคำถามค่ะ แล้วก็ตอบคำถามภาษาไทย ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับภาษาไทย ในคำถามเนี่ยก็จะมีการสรุปจับใจความอะไรแบบนี้อยู่ให้เด็กๆได้ลองอ่านค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยมันก็จะที่ได้ คุยกับท่านสน.พัสสินีนะคะ ก็ท่านก็อยากให้ขยายเกี่ยวกับทักษะด้านอื่นๆนะคะ ก็นอกจากการอ่านเนี่ยในสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะให้เด็กๆได้ลองเขียนเรียงความด้วยค่ะ แล้วก็แต่งกลอนแต่งกลอนแล้วก็แต่งกาบยานีสิบเอ็ดค่ะ แต่ก็เด็กๆของเราอันนี้ท่านสนก็อาจจะเห็นบ้างแล้วมันก็แล้วแต่พัฒนาการของเด็กๆแต่ละคนนะคะ คุณครูก็พยายามที่จะพัฒนาเขาให้ได้อย่างเต็มที่ค่ะ ซึ่งบางคนเขาก็อาจจะทำได้ดีมีศักยภาพ แต่ว่าบางคนเนี่ยก็กำลังพัฒนาอยู่ แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นถึงความสามารถที่ดีเลิศมากมายค่ะ แต่ว่าสิ่งที่คุณครูได้เห็นเนี่ยก็จะเห็นถึงพัฒนาการของเขาค่ะ อันนี้ มันก็เป็นกิจกรรมที่เราดำเนินมาจริงๆดำเนินมา ตลอดระยะเวลาเนี่ยแหละค่ะ แต่ทีนี้พอประเมินห้องสมุดเนี่ยเป็นครั้งแรกเราก็จะมีจุดที่แบบว่าเอามาบ้างหลงลืมบ้าง เมื่อกี้ได้คุยกับท่านสอนอก็เลยเออเราลืมเล่าตรงนี้เพิ่มเติมนี่นาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าปกติมันก็เป็นกิจกรรมที่เราทำอยู่แล้วนะคะ ก็คิดว่าถ้ามีโอกาสครั้งหน้า น่าจะนำเสนอได้ดียิ่งขึ้นกว่านี้ค่ะ ครั้งนี้มันก็เลยอาจจะมีข้อจุดให้สังเกตเล็กๆน้อยๆค่ะ ก็จะพัฒนาแล้วก็นำมานำเสนอให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ซึ่งในเรื่องของการ speaking นะคะ โดยมีหัวข้อของ conversation หรือว่าอาจจะเป็น vocabulary นะคะ ในการนำเสนอแต่ว่าเพิ่มเติมต่อยอดโดยให้มีรูปประโยคของการสื่อสารเพื่อนำไปใช้นะคะ ซึ่งเราจะดำเนินการในเทอมนี้ค่ะท่านสนค่ะ
ไม่ได้เนาะไม่ได้แล้ว ก่อนอื่นขอชื่นชม น้องป ห้า นะคะ น้องป ห้า ที่มานำเสนอ พี่มพี่โต้ อ่าพี่โต้ม สาม ที่มานำเสนอนะคะ ที่ชื่นชมอย่างมากนะเนื่องจากว่าเราไม่ได้บอกล่วงหน้านะคะเราไม่ได้บอกล่วงหน้าว่าจะให้ทำแบบนี้แบบนี้นะคะพอมาถึงมันมันมีในข้อ สิบสาม สิบสี่ ว่านักเรียนมีความมีทักษะในการสืบค้น มีทักษะในการอ่าน มีนิสัยรักการอ่าน แล้วน้องๆนะคะ น้องป ห้า น้องม สาม ก็สามารถที่จะสืบค้นได้นะคะ โดยเฉพาะน้องป ห้า นะคะ ในเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ ให้อ่านให้อ่านเล่มนี้แล้วมานำเสนอแล้ว ทีนี้พอให้นำเสนอหน้าหน้าห้อง น้องก็เลือกที่จะเอาเล่มใหม่อีกนะคะ เป็นอ่านเป็นสามเป็นสี่เล่มนะคะ ในเวลาแป๊บๆ นี่ก็ขอชื่นชมแล้วก็มานำเสนอได้นะคะ ต่อหน้าต่อหน้าผอ.ต่อหน้าคุณครู ต่อหน้า ต่อหน้าสน.ที่น้องไม่เคยรู้จักแบบไม่ตื่นเต้น อันนี้ก็ขอชื่นชมนะคะ พี่ปพี่มสามก็เช่นเดียวกัน พี่มสามก็ยากขึ้นหน่อย ก็สามารถที่จะค้นคว้าในคอมพิวเตอร์นะคะ ในโลกเขาเรียกว่าอะไรโลก อินเทอร์เน็ตใช่ไหม ในโลกที่ความรู้มันอยู่ลอยอยู่ในอากาศนะคะ พี่มสามก็สามารถที่จะค้นคว้าได้ น้องน้องมน้องปห้าก็สามารถที่จะค้นคว้าได้
สิ่งแรกที่สุดที่ผมดีใจก็คือท่านได้มาเยี่ยมโรงเรียนผม สิ่งที่สองที่มีความสุขมากก็คือ ท่านได้ให้โอกาสโรงเรียนขุมคำวิทยานะครับได้รับแนวทางในการที่จะพัฒนาปรับปรุงในการที่จะส่งเสริมนักเรียนลูกๆของเรานะครับให้เป็นคนมีความรอบรู้มีความ มีสติมีขันติมีสมาธิในการที่จะฝึกฝนในการอ่านหนังสือนะครับเพราะว่าในโลกปัจจุบันนี้การอ่าน มันหาได้ยากมากนะครับเด็กนักเรียนก็จะเล่นโทรศัพท์นะครับเล่นอย่างเดียวนะครับเล่นเกมนะครับวันนี้นะครับ ผมในนามโรงเรียนขุมคำวิทยานะครับก็จะขอ น้อมรับคำแนะนำนะครับจะนำไปพัฒนาให้เกิด เป็นผล มากที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้ นะครับเพราะว่าเป็นความตั้งใจของผมอยู่แล้วว่าห้องสมุดจะต้องมี เด็กจะต้องได้อ่านหนังสือนะครับตั้งแต่ผมมาอยู่ที่นี่ผมก็พยายามคำว่าอ่านออกเขียนได้ นะครับ หลักสูตรแกนกลางปีหก หกแปดเนี่ยเขาปรับใหม่แต่ผมปรับก่อนแล้วผมว่าป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนักเรียนต้องอ่าน เลขคณิตคิดเลขเหมือนสมัยเก่าเอาแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าวิชามันมีมากเกินไปนะครับก็กราบขอบพระคุณ นะครับ ที่ต้องขอบคุณยิ่งกว่านั้นก็คือคณะทีมงานคุณครูนะครับ ให้ความเอาใจใส่ เป็นอย่างดีนะครับผมเกษียณหนังสือมอบให้ น้องๆก็จะไปศึกษาแล้วก็มาถามผอ.ผอ.ก็บอกว่า ให้ทำงานเป็นทีม แล้วมีอะไรให้มามาปรึกษาผอ.ให้ตัดสินใจเอง หากมีสิ่งหนึ่งประการใดที่ ไปไม่ได้ผอ.จะเป็นคนแก้ไขให้นะครับ อ่านั่นก็ ขอบคุณทีมงานคุณครูขุมคำวิทยานะครับที่รักลูกๆนักเรียนเหมือนกับผอ.รักลูกนักเรียนเหมือนกับผู้ปกครองรักลูกนักเรียนจะไม่ให้เขาไปในทิศทางที่ มิใช่นะครับ
ครับถือว่าวันนี้เรา ได้น้อมรับนะครับน้อมรับ แนวทางการพัฒนานะครับไม่ว่าในเรื่องของ